คราวนี้เป็นเสื้อสูบของยามาฮ่านะครับ
แม่ไม่ต้องเรียนข้างนอกหรอกแม่อย่ายกไป
คราวแล้วลง Honda คราวนี้ยามาฮ่ามั่ง ครับ เหมือนเดิมครับ CNC Alloy ครับ Yamaha Spark 135 M R15 Exciter ครับ T-City ครับ 5 รุ่นเลย ครับ เป็นอลลอยนะครับ อลลอย CNC ครับ ตัวนี้พิเศษหน่อยคือใส่ได้ตั้งแต่รถชักเดิมๆรถที่ไม่ยืดชักก็ใส่ได้ครับ ข้อดีของมันคือมันเก็บน้ำในเสื้อได้เยอะกว่าเสื้อเดิม หลายเท่าเลยครับ ประมาณ3เท่าได้ ครับ ประมาณ3เท่าเลย น้ำมันเก็บได้ เกือบตลอดตัวเลยครับ เพราะว่าเสื้อเดิมเนี่ยมันจะมีน้ำอยู่แค่ส่วนเดียว ครับ ถ้าเสื้อเดิมๆเนี่ยเนื้อมีเนียมจะตันอยู่ประมาณนี้ครับ จะมีน้ำอยู่แค่นี้เอง แต่ตัวเนี้ยน้ำอยู่ประมาณนี้เลย ครับ มีน้ำอยู่ประมาณนี้เลย ใส่ได้ตั้งแต่รถชักเดิมๆเลยครับ รถใช้งานใส่ได้สบายบือเลย ครับ Spark 135 M/R15 Exciter T-City นี่เดี๋ยวผมแกะเลย ครับ ลูกค้าสั่งทำพอดีแกะเลย ครับ มีของส่งได้เลยนะครับ เก็บปลายทางก็ได้ แกะดูของก่อนจ่ายตังค์ได้เลย ครับ ส่งทั่วประเทศ นี่ครับ สวยสุดๆ
แม่เอาปากกาอะไร
ใส่ได้ตั้งแต่ชักเดิมขึ้นไปเลยนะครับ เนื้อเสื้อผมทำไว้เผื่อปาดออกได้ ตั้งแต่รถชักเดิมๆเลย ตัวเสื้อมันจุน้ำได้เยอะมากครับ ชัก5ชัก6ชัก7สบายเลยครับ มีท่อน้ำให้เลย2ท่อ ครับ สนใจโทรมาได้ครับ มีของส่งได้ตลอด จะสั่งตีปอกพร้อมลูกก็ได้ครับ